ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะที่บ้านพ่อกลิ้งนะคะ เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ วันนี้มาตามล่าสุดนะคะของพ่อกลิ้งนะคะพ่อกลิ้งบอกว่ามีเพิ่มมานะคะท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของพ่อกลิ้งกันเลยนะคะ รับชมจากจังหวัดไหนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีพ่อ
ผม
ครับสวัสดี
กิ้งค่ะ
สวัสดีพ่อกิ้งนะครับผมวันนี้ก็แอดมินเดินทางมาที่บ้านคุณพ่อเนาะก็มีท่านผู้ชม
เออ
แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องเนี่ยร่วมบุญมากับคุณพ่อเนาะก็มีทางช่องนิวพารวยนะครับนิวพาโชค น้องพารวย ดวงพารวย แล้วก็ชัย
นางรองพารวย
นางรองพารวยนะครับแล้วก็น้องเฟสพารวยเนาะ
เออ
ทางทีมงานช่อง YouTube ของเรานะครับผมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 3,000 บาทมีแค่ 2 ท่านนะครับเออโทรมาเยอะอยู่แต่ว่าโทรมาสนใจสูตรพ่อ
เออ แม่นสงสัยสูตร
ก็ไม่ไม่ว่ากันเนาะพ่อเนาะเพราะว่าใครๆก็อยากได้
แม่น
แต่ว่าคุณพ่อนี่ก็คือว่าไม่ได้แจกสูตร
แม่น
ไม่ได้ขายสูตรแต่อย่างใด
ไม่ได้ขาย
ครับพ่อเอาไว้หากินเนาะพ่อเนาะ
พอได้หากินไป
อืมนะครับ
เฒ่าเดี๋ยวพอได้หากินนี่
พอแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นนี่
เอาไว้หากินเนาะพ่อช่วยเหลืออยู่กับ
แม่น
คุณพ่ออยู่กับยายเนาะ
ก็ยายสองคน
อยู่กับยายสองคน
อืมครับอ่ะครับสาธุสาธุบุญด้วยนะครับผมเนาะอ่า
เออเออเออปลา
สามพันเนาะ
ครับผม
สามพัน
ครับ ครับเนาะขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้มีบุญสัมพันธ์กันในงวดถัดๆไปเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
อืมประกอบกับว่า
เอาไป เอาเอามันที่ถูกเนี่ย
เอามันจะถูกกันเนาะ
ครับเอามันจนถูกนะพ่อเนาะ
เอาที่ถูกเนี่ย
ครับ ประกอบก็ว่ามันเป็นงวดแรกด้วยพ่อ
มันตัวแตก
อืมที่นี่เขาน่ะซีซีนะมันเป็นเลขที่ไม่สวย เขาไม่ค่อยได้ซื้อกัน
มันถือแล้วว่าเลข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 ออกเลขเลขคู่เนาะ
ครับ ครับพ่อเขาคอมเมนต์มาอยู่นะ บอกว่าโอ้แอดมินซื้อไม่ถูกเลย ส่วนใหญ่เขาไปซื้อแต่ตัวเน้นของคุณพ่อครับ
แม่นแหละ
อืมไปแล้วก็ไปซื้อแต่ตัวเน้นเพราะว่าของคุณพ่อมันเคยถูกสามตัว คนเรานี่พอพอรู้ว่าว่าสูตรสามตัวเนี่ยโลภมีความโลภที่นี่ก็ซื้อแต่สามตัว
ซื้อแต่สามตัว
สามตัวแหละ
อืมก็เลยแป๊ด
แต่มันก็เคยมาแต่สามตัวเลยนะแม่
อืมครับ
แต่ว่ามันก็เองเองนั่นไปก็มาเมื่อทั้งสามตัวเลยนะหนู
ครับ
ห้าก็มาหกก็มาสี่ก็มา
อืม ครับ
มาเมื่ออยู่ในนั้นนะ
ครับ
มันจะมาอยู่ในในห้าตัวมันมาเมื่อทั้ง
ครับพ่อ
สามตัวหนู
ครับ
สามตัวสี่ตัวเลย
อืม ครับ
มันมาหมดเลย
ครับ ก็ธรรมดา
ไม่ใช่ว่ามันไม่มาจากตัวเนาะ
อืม ครับครับ
มันไอเองเองไปหาสี่หกหกสี่ห้าเนาะมาก็ห้าห้าก็มาห้าอยู่นะห้าสามหกพอหกก็มา
เนี่ยหกสี่ห้า ใช่ครับ ครับ มาหมดเลยนะครับ
สี่มาหมดเลยแต่ว่ามัน
มาหมด
อืม
นั่นไม่ถูกเนาะ
อื
มันจับไม่ถูกเนาะ
ม ครับ ครับพ่อ
อืม
ธรรมดาแหล้วเนาะอืมเองไม่ใช่
แม่นแล้ว
มี
เทวดาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นเองก็
มีเขามีรุดนะครับ แต่มันก็เข่าตัวรองเนาะ
แม่นเองมาออกตัวรอง
อืม
ถ้าถ้าลองดูจะไอ้เบ่งหากันถูกไม่เหลือหรอกเนาะแต่
ใช่ ใช่
อืม
ว่ามันออกสีสีด้านเลย
ใน XCC มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
อืม
ไม่สวยจ้ะ
มันเป็นเลขที่คิดไม่ถึงเนาะพ่อเนาะ
ไม่คิดไม่ถึง
ไม่คิดว่ามันจะออก
เห็น
อืม แต่ว่าของคุณพ่อนี่สูตรคำนวณได้ปล่อยต่องวดไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออสองวัน
ครับ วันนี้ก็มาเอาตัวเดิมที่คุณพ่อได้ให้มาเนาะพ่อ
นั่นนี่
ก็ตัวเลขก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ
ไม่เปลี่ยนแปลงดอก
ครับ
เอาเอาไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้สามสองสามใบแค่ตัวเด้อ
สามสองสาม
เนี่ย
อื
สามสองสามเหล็ก
ม
อืม
เหล็ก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 หลบมันมา
อืม
สามสองสาม
เลขเลข เลข เลขอะไรพ่อ?
เหล็กตัวเดียวเลยแต่ว่ามันมันหลบมันมาสามสองสาม
เลขลบ
เลขเป็นเลขตัวเก่าบ่คะพ่อ
นั่นแหละเหล็กตัวตัวมันมันมีมันมันมีสามสองสามอะ
งวดเมื่อกี้ก็ออกสามสอง เพื่อมาเบิ่นอีกเนาะค่ะ
จัก
อืม
มันมีสามสองตัวแหละแต่ว่าจับในกลางมันมันก็สองสามสามนั่นแหละ แต่ว่า
อืม
อืม 3 2 3 แต่ว่าใน ในของคุณพ่อเนี่ย เลข 5 ตัวไม่มี
ไม่มีหรอก
ไม่มี 3 นะพ่อเนาะ
ไม่มีสาม
อืม มัน ทำไมมันถึงมี 3 ล่ะครับพ่อ?
มีสามมันไอ้เลขเอาเลขล่างก็ลบกันนะลบกันมา ลองลบดูแล้วก็หารดู
อืมครับ
อืมเลขสามสองสามนี่คือคือเป็นเลขที่ลบกันมาใช่ไหมครับ
ลบกันมา
ลบจากเลขล่างเนาะ
เลขเอาเลขล่างลบ
ครับ
อ๋อเลยได้สามสองสาม
นี่คล้ายๆกับมันไอ้รูปมันออกหกศูนย์หกนี่แหละ
อืม
อ๋อครับ
มันเคยออกมากันเลยยังบอกกัน
เลขพี่เลขน้องด้วยนะครับสามสองเนาะ
นั่นแหละ
อืม ครับ
เราไม่มันจะลบไปอย่างนี้
ครับ อ๋อมันจะ
เนาะ
มันจะลบไปนี่พ่อ
เราจะลบไป
อื
อืม
ม ครับ
ถ้าลบไปอย่างนี้มีใครรู้ใครถูกนี่อย่างนั้น
ค่ะ
ครับ เนาะ
หมายถึงแบบว่าอาจจะมาตัวเก่าจั่งซี้บ่ค่ะ
นั่นแหละ
ที่ว่า
อืม
อืม ครับ
มัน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 เคยก็มันบักสามศูนย์สามมันก็ลบมามันมาอย่างนี้นะ
อ๋อครับ
อืมครับ
ๆ เพราะว่าเนาะ ในภายใน 5 ตัวที่คุณพ่อให้มาเนี่ย ก็คือว่าไม่ได้การันตีว่า อั่น จะมีแค่ 5 ตัว
แน่เลย
ก็คือจะมีเพิ่มอีก
มีเพิ่ม
ยกตัวอย่างเช่น 0 เนี่ย 580 เนาะ คุณพ่อไม่มี
เนี่ย
0 แล้วก็ไม่มี 5 แต่ว่ามีแต่ 8 เนาะพ่อเนาะ
มีเป็ด
คุณพ่อก็เลยจับใส่ 580
ห้าแปดศูนย์
อืม
แล้วก็เก้าหก
อืม แล้วก็ 96 ก็ไม่มี
ค่ะ
เก้าหกมันมีสองตัว
อืม ก็คือว่ามันมาจากสูตรอื่นใช่ไหมพ่อ?
อะไรเลขหลังสองตัวทำ
อ๋อ เลขล่าง 2 ตัวทำ
อ๋อเอาเลขล่างสองตัวทับใช่ไหมครับ
ไอ้ไอ้สามสองทำน่ะมันได้หกเก้าเก้าหกเนี่ย
อ
อืื
ม ครับ
มครับ
อ๋อ 32 ทำ
นี่สามสองทำ
ครับ แต่ว่า 580 กับ 718 เนี่ยเอาเลขบนทำ
เอาอะ เลขบนทำ
อ๋อ ครับ อืม FC โทรมาถามว่า หนู อั่น หนูดู 3-4 รอบแล้วดูยังไงก็ไม่เข้าใจสักทีว่ะ สงสัยเขาพยายามแบบพยายามจะเรียนรู้
เออ
พยายามจะทำอะนะ
อ่าอาจจะ
แม่นแหละ
เออ
ลบหารดูอย่างเงี้ย
ครับ ก็เลยว่าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ครับผม
แม่นแหละ
แต่ว่าบางทีมันก็มาคู่หลังแปดสองสี่อย่างงี้ใช่ไหมคะพ่อ
แน่แน่เคยมาคือกัน
อ๋อ ค่ะ
อืม ครับ ครับพ่อ
ทำตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้คือกันทำไอ้ไอ้เลขไอ้นั่นมันก็ได้ไอ้สี่สองเป็ดสี่สี่สองเป็ดมันก็ได้มันคือมีอีกสามตัวตอนมามามาเข้าก็เข้ามาสองประตูดิ
ค่ะ
ครับพ่อ
ไอ้สี่เป็ดสองสี่สี่สองเป็ดนี่นะ
อ๋อ
อื
ครับ
ม
มันเข้ามาสองประตู
ครับ ครับพ่อ
ทางหน้าทางหน้าก็ทางหลัง
ครับ
อืม
อืม แล้ว
ทางหน้าเขาคือได้แปดสองสี่ไอ้สี่สี่สองแปด
อืม สี่สองแปดนะครับ จาก
นี่
ครับ
สี่สองแปด
จากหลังมานาเนาะ
ไอ้ทางทางทางหลังก็ได้แปดสองสี่
ครับ เออ
อื
อย่างงี้
แปดสองสี่
มันมันมัน
ม ครับ
ได้มาสองอัน
ครับพ่อ
เลขหาตัวเลยตัวมันมาสองตัวคือกัน
อ๋อครับ
อยู่หน้าก็อยู่หลัง
อืม ครับพ่อ
อืม
อืม ก็คือว่า อืม ที่พ่อถูก 3 ตัวมาตลอดเนี่ย ก็คือว่ามันจะถูกในเลข 5 ตัวที่คุณพ่อให้มา
นั่นแหละอยู่ตามในนี่แหละมามาหาตัว
โอ้
อืม
ถ้าออกออกมากลุ่มๆมาอย่างนี้เลยจิตหนึ่งเป็ดนี่เลย
โอ
อืม
นี่เป็ด
้ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันจะออกมาสามตัวหนาใช่ไหมครับ
หนึ่งเจ็ด สามตัวหนา
สามตัวหนา
อืมครับ
เนี่ย
เราก็จากขวามาซ้าย
แต่
คือหมายถึงว่าหลังมาหนาใช่ไหมครับเออหลังมาหนาอ๋อครับ
หัวมา หลังมัน
ก็คือว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเลข 3 2 3 งี้ใช่ไหมพ่อ
ไม่เกี่ยวกัน
ถ้ามันถูก 3 ตัวเนาะ
สามตัว
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่แน่คือกันบางทีเลขกลางไป ไปสามตัวคือกันก็มันเคยมี
อืม
เคยมีไอ้ไอ้อย่างไรหกศูนย์หกอ่ะ
ครับ
มันทำได้หนึ่งสามศูนย์สามมันก็ออก มันได้สองหกหกศูนย์หกมันก็ออกหกศูนย์หกพอดีเลย
อืม
อืม ครับ อืม ก็คือว่าใน 5 ตัวนี้บางทีก็ไม่ได้การันตีว่าจะมาแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลยมันก็มัน
อืม
มันก็เว้นหนึ่งงวดหนึ่งมันก็มาอยู่นะมันมันก็เคยเห็นมาแต่อย่างนั้นน่ะไม่ใช่
อืม
อืมครับ
ครับๆอืม
ว่ามันที่ไม่มานะ มันมาอยู่
อืม บางทีก็ที่ว่าที่ผ่านมาที่ว่าออก 3 ตัวนี่ก็คือ จะเป็นใน 5 ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
นี่
อืม ครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกันใช่ไหมพ่อ
ประกัน
แล้วก็ 96 นี่ก็เป็นเลขล่างเนาะ
ในรายการหกดี
อ๋อเลขเลขเก้าหกนี่คือเลขล่างทำเอามา
อืม
เลขหลังทำออกมา
เอา
อ๋อ
เอาเลขล่างทำออกมาแล้วที่พ่อปล่อยไปจะให้เป็นล่างหรือเป็นบนครับพ่อ
ไอ้โอ้เอาอันนี้เอาเนไม่น้อยแล้วมันไม่ได้หรอก
ทั้งบนทั้งล่างนี่พ่อ
ทั้งบนทั้งล่างเลยไป
อื
อืม
ม
คล้ายๆใกล้มันออกไอ้อะไรเลขล่างออกสองหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ทำดูสองหนึ่งมันก็ได้ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งมันออกศูนย์สี่หนึ่งตรงๆ
ครับ
อืม ครับพ่อ เอาเลขล่างมาทำก็มีเปอร์เซ็นต์ไปออกบนเหมือนกัน
ออกเหมือนกัน มันก็เคยมาของมัน
อืม ครับ อืม เพราะว่าส่วนใหญ่
บางไอ้ หนึ่งไอ้ไอ้ได้ทำได้ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งมันก็ได้หนึ่งสี่ศูนย์อย่างนี้แหละที่ก็เลยแทงศูนย์สี่หนึ่งอย่างนี้แหละ
ครับ
อืมครับ
มันก็ออกมาตั้งออกศูนย์สี่หนึ่งมา
อืม ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ของพ่อเนี่ยจะออกแต่บนใช่ไหมพ่อ
บน
อืม
บนทั้งบนทั้งล่างเลยที่เบื้องก็สองตัวบนดาล่างดา
อืม ย้อนย้อนด้วยล่างด้วยเนอะ
อ๋อ
นี่
ครับ
อืม ครับ
มันออกก็มัน
อ๋อบางทีก็บนได้ล่างได้ใช่ไหมพ่อ
บางดาล่างดา
อ๋อ แต่ว่าหลัก ๆ นี่ถูกบนบ่อยมาก
ถูกก็ถูกบ่อยกันนี่
อืม
อืม
แต่มันไม่ถูกไม่หลายมัน มันมันใจมันไม่นอนแน่นอนให้มันไม่ตึงให้นะคุณเบิ่งว่าเอาเอาตัวนี้ไปเอาแต่ตัวนี้ตัวนี้ไปเองไม่อย่างนั้นให้ดี
อืม
ครับ
พอเลยลาจีของเราก็คิดไปมากคิดมากคิดไม่
อืม
ครับ
คิดจ่อยผลสุดท้ายออกมาตัวเองตัวเก่าอย่างนี้
อืมครับ
ครับ อืม บางทีเห็นคิดมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะพ่อเนาะ
คิดมากเกินไปก็ไม่ดี
อืม ก็เลยว่าวันนี้คุณพ่อนี่ก็เลยว่ามีเลขเพิ่มมาเนาะพ่อเนาะ
เออมาคือเอาเอาเอากันกันไว้จากหมดเลย
อืม ครับ เอาเป็นตัวกันเนาะพ่อนี่เพิ่มเพิ่มมา
ตัวกันไว้
3 ตัว
เลย
เพราะว่าพ่อนี่ย้านมันมาตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นแหละ เอามันบางทีเก่าตามมาลอยสองสามสามสอง
อืม
ค่ะ
มันมันขึ้นอยู่บน
ครับ
ไม่แน่เพราะมัน
ครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะพ่อเนาะ
ไม่มีใครรู้เลย
อืม
มันก็ซบคันแหลมจีมา
ครับ ก็เลยว่าเอาเป็นตัวกันไว้จักนิด
ตัวกันมันจังนี้จะดี
อืม
แล้ว แล้วพ่อ พ่อเคยเอาเลขนี้มานอนเสี่ยงไหมพ่อ นอนทับนอนเสี่ยงนอนฝันอย่างเงี้ยพ่อ
นอนทับนอนฝันอย่างเงี้ยเคยไหมครับ
เคยไหม?
เคยเคย
ไม่เคยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลย
อืม ครับพ่อ
เคยแต่วัดเคยแต่นั่นแล้วก็พอตสวดมนต์แล้วก็ถ้าที่ออกเลขตอนนี้ก็คอยฝันไอ้ได้ของไอ้นู่นไอ้นี่อยู่กันแค่นั้นเอง
ครับ อย่างงั้นเองพ่ออ่า
เออ
นอนเสี่ยง นอนฝันกัน
ฝันได้ของไอ้ได้ของมีคนเอาของมาหายเบิ่งหลายเบิ่ง
ครับ
อืม
เสียงไปงันเลยทีเดียว
ใช่ไหมพ่อ
นั่น
เดี๋ยว
ถ้าแถวอย่างบ้านเราเนี่ยก็คือถ้าว่านอนทับเราฝันเห็นขี่โดนอะไรอย่างงี้เนาะ
นั่นแหละ
มันจะได้โชคได้ลาภเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อคืนนี่รู้จักฝันว่ายกบ้านใหม่
อ๋อ อะไรนะพ่อ
ยกบ้านใหม่บ้าน
ยกบ้านใหม่
เนี่ย
โอ้ อ้าว ไม่ใช่จะได้บ้านหลังใหม่นี่พ่องวดนี้
จะได้บ้านหลังใหม่แล้ววะ
โอ้
จัก
จะได้บ้านหลังใหม่แล้วจุดนี้
ไม่หน่อยยกบ้านหลังใหม่แม่บ้านอย่างงาม
อย่างงามเลยนี่ครับ
นี่
เออ
ทำอย่างเข้าทำอย่างดีเลย
อืม
ฝันเมื่อคืนนี้นี่พ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
อื
ฝันอะไรอย่างนี้เนาะวะ
ม
บ่แม่นเลขพ่ออยู่แล้วบ่ค่ะฝันดี
โอ้
เนาะ
จัก
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อพ่อเด้อ ถ้าฝันว่ามีคนมาบ้านเต็มอะ นั่นก็จะมีงานด้วยนะพ่อ
แม่นเลยอะ
อืม
เออ เขาจะแห่มาหาพ่อเต็มบ้านเลยทีนี้
อืม
อืม
หรือบ่ค่ะ FC ถูกนำพ่อหลาย
เออ
อืม
ค่ะ
สงสัยถูกกับพ่อหลาย
เออ เออ
ถูก ถูกหลายจนได้ทำบ้านใหม่นะพ่อ
แม่นเลยอะ
จริงเอ๊ะ ถ้าเลขเองมัน มัน มันจะโกงน่ะ จะถือว่าฝัน ฝันมันจะบอกเหตุบอกลางไงพ่อ
แม่นเลยมันก็จะมีรางรางอยู่
เออ ลางดีเนาะอืม
ในในรางดี
อืม ปะ ตัวนี้แหละเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลย
ครับ
ให้แต่ออกมาเถอะเนาะ
ครับ
แม่ทำหกมาเถอะ
เนี่ย
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คะพ่อ
นะ
ฝันฝันหลายมื้อแล้วบ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้
อืม ฝันเมื่อคืน
ก่อนแอดมินสิมาตัวนี้
นี่นี่
อื
เนาะค่ะเนาะ
ก่อนที่มานี่ฝันเมื่อคืนลุกขึ้นมาตอนตีสามฝันได้ยังไงเนาะวะ
มครับ อืม ครับ
แต่ว่าพ่อนี่บ่ได้เอาเลขไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เสียง
แต่ว่าฝันดีนะคะ
นี่
อืม
พระเอเจ้าก็ว่าอย่างไงโนเข้าว่าอย่างไงโนว่าทองมันยินจำได้นะ
อื
มันจะว่าไงเลยเลยเลยลืมอีก
ครับ ๆ อืม แล้ว อั่น พี่ชายของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ที่เป็นคนมาบอกสูตรของคุณพ่อเนี่ย หลังจากที่ได้สูตรมาแล้วนี่ เขาได้มาบอกอะไรอีกไหมพ่อ?
ไม่เคยฝันเลย
อ๋อ ไม่ฝันเห็นเลย
ไม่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 ฝันเห็นเลย
ได้ ได้สูตรแล้วก็แล้วนี่พ่อ
หายแล้วเลย ไม่เคยฝันเลยนึกนึกจะเออบนหานั่นหาอยู่แต่ว่า เคยนั่นแกแกอยู่แต่ว่าไม่เคยฝันเห็นแกสักที
อืม ครับ
ก็คือฝันเห็นครั้งสุดท้ายนี่คือตอนเพิ่นมาบอกสูตรแม่นบ่คะพ่อ
เพราะ นั่นแหละมันบอกสูตรเห็นแต่ตอนนี้
อ๋อ
อืม
แกตายก็ไม่ได้จักเดือนกว่าๆนี่นะยังฝันเห็นแกนะ
อืมตายสัก
ค่ะ
อืม
สักเดือนตายไวๆเลย
ตายไปตายแต่จักเดือนก็กว่าๆนะ
ครับ
ที่มันไปไปเห็นไปในประชาธรรมนะ
อืม
อืม ครับ
เวลาอยู่ไหนไปไปถามถามตะเกียว่าไหนนะอาจารย์หลวงพ่อไหนนะดูเรียกอยู่ว่าโอ้ยอย่าไปเชื่อใครว่าว่าแค่นี้เอง
อืมครับ อย่าไปเชื่อใครมันไม่มีใครแน่ดอก อย่างงี้นี่
ไม่มีใครรู้จักคนดอกว่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
จริง จริงเหมือนที่ว่าแกพูดจริง ๆ นะพ่อเนาะ
เมนอย่างแกว่าเลยเหรอ
ไม่ ไม่มีใครแน่จักคนดอก
มีใครเหนื่อยจักคนดอก
ครับ
ก็เป็นแค่
อืม
มันมันมัน
แนวทางเนาะ
ไอ้เขาเน่เขาก็เน่อยู่เป็นบางหมวดท่านแหละไม่มันไม่นะไม่ไม่ดกคืออย่างเขาแกบอกมานี่นะ
ค่ะ
ครับพ่อ
พิษไปมันก็เดี๋ยวก็ถูกมาพิษไปก็ถูกมาอย่างนี้นะมันมันเป็น
อื
อืม
อย่างนั้นนะมัน
ม
ครับ
กินละลิ้นไม่ได้นะ
ละไม่ได้เลยเนาะพ่อ
ละไม่ได้
อย่าให้ออกไปเลยหุ้นนะเนาะ
อืม
ว่า
ตา
ออกทุกวันงี้
ออกทุกวันเลยนะ
เออคือว่า
เออ
คิดคำนวณทุกวันเลยนะ
ไปบ้านคือกัน ไปราไปบุญนี่เอาหุ่นไปใส่ให้เด็กหน่อยถูกคือกัน
ครับทำสูตรเดียวกันจังงี้
อืม
ถูกเดียวกันนี่ก็ถูกคือกัน
โอ
ครับ
้
พ่อ ขออนุญาตถามหน่อยครับ แถวบ้านนี่เขาถูกกับพ่อเยอะไหมคนแถวนี้ เวลาถูก 3 ตัวนี่พ่อ
เฮ้ยมันมันมันถูกหน่อยคน
อ๋อเขา
อืม
เขาไม่เชื่อนี่พ่อหรือว่ายังไง?
เขาเขาเชื่อเขาเขาเขาพอจะบอกเขาพอเขาถูกแล้วพอแต่เขาถามว่าถูกไหมมันก็ถูกเองว่ะได้มาแต่ความฝัน
เออ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ให้เครดิตเราอีก
ไม่ให้คิดดีเลย
อื
เออ
ม เองอุตส่าห์ให้เนาะพ่อเนาะ
เขาก็สร้างให้
ครับ ครับโอ้ยขอบใจเด้อตาเด้อที่ให้เลขมาก็ไม่พูดสักคำเนาะโอ
เออไม่แหละเออใครจะใคร้จะขอเนาะ
ครับจักเองจะขอ
อืม
มันมันจะเคยคกลาขอไอ้เขา
ขอไงเนาะ ถูกก็เห็นก็ถูกก็ดีใจด้วยเนาะ
มีใจให้เขาหายก็ดีป่ะ
อืม
เนี่ย
แสดงว่าเขาคือจะรู้กันหมดแล้วแถวนี้นี่
รู้กัน
หรือว่าถ้าเป็นเลขพ่อนี่ โอ้ แม่นคักเนาะพ่อเนาะ
เหมือนไอ้พลอยก็มาเอาบ่อย
อืม
คนบ้านนู้นบ้านนู้นก็มาบ่อย คนเมืองก็มาเอาบ่อยบ่อยจริงนะแต่ว่ามัน
อืม
มันเอามันมันก็ถูกเบิ่งไม่ถูกเบิ่งอย่างนี้แหละ
อืม ครับ ก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
อืมครับ
ธรรมดา
อืม ทีนี้ อั่น รบ รบกวนคุณพ่อได้ไหมครับ ให้ ให้คุณพ่อเอาเลขที่ให้แอดมินมาเอาเนี่ย เอาไปนอนเสี่ยงบนบานได้ไหมพ่อ
ได้อย่าให้เราลองลองเสียงดู
ลอง ล ลอง ลองขอพี่ชายเนาะ
นี่
อั่น ศพ อือ หลังจากที่ไม่เคยมาจักทีเผื่อแกจะมา
แม่นเบื่อที่มา
แหม่
อืม
เด้อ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 เป็ดคำว่าที่ลองเสียงดู
ครับครับแปดคำสิบห้าคำเนาะ
เออ ศพฟัน
ไปคำที่หาคำแล้วก็สวดมนต์แล้วก็ค่อย
แปดคำสิบห้าค
เสียงยูทูบบอกแกเอา
ครับ
แน่
ๆ เผื่อแกจะมาบอกมันถูกแล้ว งี้เนาะ
แม่นี่
แน่
อืม ก็ขอแกนี่เองว่าแกอยากได้อะไรก็จะได้ทำบุญไปให้แกงี้นะพ่อ
แม่เนี่ยขอไอ้ขออยู่แต่ทำบุญทำทานให้แกไป
อืม ก็ให้แกเป็นนำพานำโชคนำทางอยู่ไว้ตัวนี้เนาะพ่อ
แม่เนี่ย ว่าวันแกตายนะแกตายอยู่ก็คู่คู่บ้านลุงลุกนะ
ครับ
อืม
ที่มาสองคนมามาหารถเขากัน พอมาหารถก็นี่ปุ๊บรถก็ไม่ได้รถใคร พอลงไปลงมัวไปตรงนี้รถไฟเต็มถนนมาเลยนะ
อืมครับ
ไฟเต้งสว่างโอ้โหเขาได้รถไปแล้วว่าวะเดี๋ยวพ้นป่วยไปเลยว่ะ
อืม
เวะเวะคอยหนังคอยกระทาง
ครับ
อืม
บ่ายจะไม่เห็นมีรถรถมาสักทีไม่มีรถแค่คันเดียว
อืม
อืมครับ
แต่แสงไฟรถมาเต็มถนนเลยนะ
อืม
ครับ
อืมแต่เราก็คิดว่ารับพี่ชายเรา
ว่าว่าแต่ว่าพี่ชายมาไปโรงพยาบาลแล้วดิเ
เออ
อื
อืม
ขาได้รถแล้วว่าก็ตั้งเคยมีกันไหนหนังคอยจินลา
ม
อืม
วิ่งไปก็ตายแล้วว่ะเออนะ
อืม
อืม
อ๋อ ครับ
ตอนตายนี่ยังเป็นพระอยู่หรือว่า
อืมเป็นคนนี่แหละได้ได้
สึกเป็นคนเลย
เป็นโยม
เมียแล้วซึกแล้วแล้ว
สึกแล้วใช่ไหมครับ
อืม อา ครับเนาะ ก็ได้โชคได้ลาภกับคุณพ่องวดนี้จะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พี่ชายของคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่นเอง
แน่
อยากนึกอยากได้อย่างนั้นแหละคักคันนี่
อืมครับเนาะ
ครับ
จะได้ทำบุญให้แกเนาะพ่อเนาะ
ทำบุญให้แกไป
อืม
ครับผม
ทำทานก็กันก็ตอนนั้นก็อดอยากคือกันเลยฮะ
ครับคุณ ครับ
อดอยากกัน
ครับ
ตายก็ แกคนชอบเล่นนก
ครับ
ชอบนกชอบเขาไปสุดที่ใครดอก
อืม
ครับ
ครับ อืมเผื่อ
แกตอนนี้กลัวพี่ชายกลัวขาดกลัวกลัวกว่าพ่อกว่าเมียเลย
อืม
แกไม่คนรู้แกไม่รู้จะพูด
อื
อืม
ถ้าแกตอบแกตอบเลย
ม ครับ
อืมพี่ชายที่คนเลี้ยงมาเลี้ยงตามาเนาะ
เออเคยหรอกแก
ก็อยู่ด้วยกันมา
อยู่ด้วยกันมา
ครับ
แต่คำพูดของแกแกซักซิดอะ
อืม อื
ศักดิ์สิทธิ์เป็นคำคนที่คำพูดนักแน่นเนาะ
มครับ
นักเด่นพูด
เออ
อืม
อืม สมพอแต่เลขแกแม่นน่ะเนาะพ่อเนาะ
ไม่พูดซักซิดลิ้นดำ
โอ
โอ้
้
ไอ้กลางลิ้นก็
โอ
เรียบลง้มานี่มันจะดำต่อปูมือเนี่ย
อืม อ๋อ เป็นเป็นปานนี่พ่อ
ค่ะ
เป็นปานกลางกลางกลางใจใจลิ้นเลย
กลางกลางลิ้นครับอืม
อื ม สมพอแต่เลขแกแม่นน่ะเนาะ
แกคนซักซิดนะ
ครับผม
เออ ครับ เนาะ ดีนะที่พ่อยังได้สูตรได้ความรู้จากแกมา
แม่นเนี่ย
ครับ ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพ่อเนาะ
แม่นไอ้บุญกุศลได้มาเธอได้ตันดีได้ยินได้ทำบุญทำทานต่ออีกต่ออีก
อืมครับ อ๋อ งวดนี้ก็ถูกยังไงคุณพ่อก็ยังอยากจะร่วมบุญ อยากจะได้บุญนี่ไปฝากพี่ชายเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วอยากเอาไปทำบุญเมื่อเดือนนั่นแหละไป
อืมครับ
ครับ
เขาลงไปถินนะนะ
ครับ อืม ไปกฐินได้เนาะพ่อเนาะ
เนี่ยพอถินเลยเดี๋ยวพอได้ยินได้พิษครุกฐินครุเข้ามาไง
อ๋อ พ่อจะได้ปิดโคกฐินเนาะ
ครับ
นี่ครุกฐินอีก
ครับ
เอา อนุโมทนาสาธุ
อุทิศไปให้นั่นแหละ
ครับพ่อ ก็อนุโมทนาสาธุกับพ่อด้วยเนาะ
อันไหน
ไป โอเค แนวทางของ
เดี๋ยวให้คุณพ่อ คุณพ่ออวยพรให้กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะพ่อ
เออเอาโชคดีเด้อเอาโชค
ครับ
มีโชคมีลาภทีเดียว
ครับพ่อเนาะ
อืม
แน่
ก็
สาธุเนาะค่ะพ่อเนาะ
สาธุ
ครับ
แน่
สาธุนะครับ
อืม ครับ 323 นะพ่อวันนี้
สามสองสาม
ครับ โอเคครับ ขอบคุณพ่อกลิ้งมาก ๆ ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
มากๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นแนวทางของพ่อกลิ้งนะคะ วันนี้พ่อกลิ้งบอกว่ากลัวมันมาตัวเดิม 323 นะคะ วันนี้มีเพิ่มเติมมานะคะ ส่วนเลข 5 ตัวนะคะ หลายท่านที่สงสัยนะคะ บางท่านก็ไปตัดเอาเองก็ได้นะคะ ส่วนคุณพ่อตัดให้ก็จะเป็น 718 แล้วก็ 824 เป็น 2 คู่นะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ รับชมจากจังหวัดไหนสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ